โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S1NG STORY นะครับ ก็ห่างหายกับการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับ ก็ สงกรานต์นะครับ ก็หนีเที่ยวนะครับ แล้วก็ของไม่ค่อยได้เข้าเลยครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มา รีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ อัปเดตนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งสเปคเกือบทุกอย่างนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้าตัว W King นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น T9 นะครับ W King T9 นะครับผม ก็ ตอนนี้กล่องนะครับ ตั้งแต่ที่ออกมาเนี่ย T9 นะครับ หลายคนอาจจะรู้นะครับ หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า เฮ้ย กล่อง T9 ไม่เหมือนกัน มันจะ มีรุ่นแรกนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยคือT9 รุ่นแรกเลยที่ออกมานะครับ แล้วก็มาเป็นรุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ จะสังเกตได้ว่ากล่องเนี่ยผมหันด้านเดียวกันนะครับ รูปร่างกล่องเนี่ยจะคนละแบบกันนะครับ ตัวซ้ายสุดนะครับของเพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับ คือ T9 ที่ออกมารุ่นแรกนะครับผม ก็คือ ที่ตัวจะมีคำว่า W King อยู่ด้านข้าง ตัวตะแกรงหน้าตัวนี้จะไม่มีคำว่า W King นะครับ พอเป็นรุ่นที่2เนี่ย ตรงนี้มี W King แล้ว ผมเคยมีทำคลิปนะครับ ถ้าจับรุ่นนี้กับรุ่นนี้ที่ตะแกรงหน้าไม่มีคำว่า W King กับมีที่มี ไม่มีโลโก้ W King กับมี ไม่มีโลโก้ W King นะครับ ขออภัย ไม่มีโลโก้กับมีโลโก้ มา pair กัน2ตัวนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เล่นได้แต่เสียงกระตุกครับ คือเล่นไปสัก 20 วินะครับ เสียงหยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นต่อนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับผม อ่ะ ก็รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นะครับ จะเห็นได้ว่า กล่องนะครับ ในตัวปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็คือเดือน ปลายเดือนเมษายนนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ ตัวนี้กล่องใหม่มาเห็นไหมนะครับ กล่องได้มีการแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะไม่เหมือนของเดิมเลยนะครับผม ก็นะครับ ก็จะมีคำว่าโลโก้ W King นะครับ ถ้ามาเป็นรุ่นแรกเห็นไหมเพื่อนๆ จะมีภาษาจีนนะครับ W King นะครับ เป็นภาษาจีนตรงนี้นะครับ ดีไซน์ by อะไรก็ว่าไปเนี่ย นะครับ เป็นชื่อนะครับ แล้วก็มีภาษาจีนเต็มเลยนะครับ พอมาเป็นรุ่นที่2นะครับ ภาษาจีนน้อยลงนะครับผม รุ่นที่2นะครับ ก็คือเจ้าตัวที่มีหน้ากากที่มีโลโก้ W King นี่แหละนะครับ ก็คำว่า W King เหมือนเดิมนะครับ ภาษาจีนจะหายไปนะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่า Design by นะครับ Wake King นะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ยภาษาจีน หลุยยุ่นนะ <laughs> อ่านผิดไงขออภัยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับ รุ่นแรกยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับผม มีอะไรอีก นะครับ มาที่ปัจจุบันนะครับ ในตัวปัจจุบันที่เพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดนะครับผม ดีไซน์แบบว่าตัวนี้ก็ลำโพงดูขนาดมีขนาด เล็กลงนะครับ แล้วก็มีรูปไมค์เพิ่มขึ้นมานะครับ มีรูปไมค์เพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็ design by W King เนี่ยครับ จะไม่มีคำว่าภาษาจีนตรงนี้นะครับภาษาที่อ่านว่าหลียุ่นอะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะแล้วก็ เอาง่ายๆอ่ะเป็นภาษาอังกฤษทั้งกล่องแล้วนะครับไม่มีภาษาจีนเลยโอเคเรามาหันข้างกันดูซิเป็นยังไง อันนี้คือด้านข้างกล่องนะครับผม นะครับ ด้านข้างกล่อง ในรุ่นแรกนะครับก็จะมีภาษาจีนเต็มเลย นะครับภาษาจีนเต็มเลยนะครับ2019นะครับพอในรุ่นที่2นะครับ เคยบอกไปแล้วนะครับการดูกล่องรุ่นแรกกับรุ่น2ต่างกันยังไงดูสีครับ สีรุ่นแรกจะสีซีดกว่ารุ่น2นะครับ พอรุ่น3นี่ก็สีเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ รุ่น2รุ่น3ต่างกันไหมต่างกันคำว่า high power ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า T9 มาอยู่ตรงนี้คำว่า2019ไม่มีแล้วนะครับผม มาดูด้านหลังกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครไปซื้อมานะครับอยากรู้ว่าเอ้ย ของที่เราซื้อไปนะครับเป็นรุ่นที่รุ่นไหนแล้วนะครับมันก็แค่การเปลี่ยนกล่องก็อาจจะมีเปลี่ยนเขาเรียกอะไรพัฒนาระบบให้มันดีขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกไป ข้างต้นคลิปนะครับซึ่งรุ่นแรกก็จะมีไม่มีโลโก้ W King นะครับรุ่น 2 รุ่น 3 จะมีคำว่าโลโก้ W King นะครับด้านหลังนะครับ เหมือนด้านหน้าเลยนะครับรุ่นแรกจะเป็นภาษาจีน เยอะมากนะครับพอรุ่นที่2เนี่ยก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ W King นะครับ Design by อะไรก็ว่าไปนะครับสเปคด้านหลังมีไมค์นะครับด้านหลังมีไมค์ นะครับพอตัวนี้มานะครับก็เหมือนกันมีไมค์นะครับ มีอะไรอีก ด้านข้าง เหมือนกันไหม นี่นะครับรุ่นแรกจะเป็นภาษาจีนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ รุ่น2จะเหลือแค่นี้นะครับพอรุ่น3โล่งไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเคนะครับหัวกล่องก็ คล้ายๆกันนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า อ่ะผมโน้ม ตัวหัวกล่องมาเลยนะครับผม นะครับ ต่างกันไหม ก็ ต่างกันแค่คำว่า Design by ตรงนี้ครับที่รุ่นแรกเป็นภาษาจีนนะครับแล้วเป็นภาษาอังกฤษเขียนเป็นภาษาจีนนะครับส่วนตัวนี้ไม่มีเลยนะครับก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับการ เขาเรียกว่าอะไร กล่องนะครับกล่องของเจ้าตัว W King นะครับในแต่ละรุ่นนะครับที่มันดีไซน์ออกมาเปลี่ยนไปนะครับผม แล้วก็สเปคก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับ บางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็จะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับให้มาดูนะครับว่าเอ้ย W King เนี่ย มันมีรูปแบบกล่องอ่ะ3แบบแล้วนะ3รุ่นแล้วนะ นี่คือรุ่น1นะครับเป็นภาษาจีนทั้งกล่องเลยนะครับ สรุปนะครับเป็นภาษาจีนทั้งกล่อง พอเป็นรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แล้วคำว่า Design by เนี่ยจะไม่เขียนเป็นภาษาจีนจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอมันเป็นตัวที่3เนี่ยนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม